ที่ศรีสะเกษนะคะ จะพาไปเบิงเรื่องของการจัดกิจกรรมเรื่องของเกี่ยวกับวัฒนธรรมกันแน่นะคะ โดยทางจังหวัดศรีสะเกษเพิ่นมีการจัดกิจกรรม 1 อำเภอ 1 ลานสร้างสรรค์นั่นเองค่ะ ไปเบิงบรรยากาศกันนะคะ อยู่ที่ถนนคนเดินศรีสะเกษมารีหนองแคนจังหวัดศรีสะเกษนางชนมณัฐรอดบุญธรรมรองผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษเป็นประธานเปิดกิจกรรม 1 อำเภอ 1 ลานสร้างสรรค์ จังหวัดศรีสะเกษประจำปี 2568 ซึ่งก็มีนายวิทยาวีรารัตน์ประธานสภาวัฒนธรรมจังหวัดศรีสะเกษนายพนัสจันทร์คำหัวหน้าสำนักงานจังหวัดศรีสะเกษร่วมในพิธี ซึ่งภายในงานก็มีกิจกรรมการแสดงวงโปงลาง วงผกาล่ำดวนจากมหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษการแสดงศิลปะวัฒนธรรมพื้นบ้านจากสภาวัฒนธรรมอำเภอเมืองศรีสะเกษการสาธิตการประกอบอาหารพื้นถิ่น การสาธิตผลิตภัณฑ์ทางวัฒนธรรม การออกร้านจัดแสดงและการจำหน่ายสินค้าผลิตภัณฑ์ทางวัฒนธรรม โดยสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดศรีสะเกษได้จัดกิจกรรม 1 อำเภอ 1 ลานสร้างสรรค์ มุ่งหวังที่จะให้เกิดการขับเคลื่อนเรื่องของวัฒนธรรมและก็ภูมิปัญญาของคนในท้องถิ่น จึงกำหนดให้แต่ละอำเภอได้มีพื้นที่สร้างสรรค์ในด้านศิลปะวัฒนธรรมและก็ประเพณีให้คนในพื้นที่นะคะได้มีส่วนร่วมในการที่จะคิดจะเฮ็ดและก็แสดงออกอยู่ที่ลานวัฒนธรรม เพื่อที่จะเปิดเป็นพื้นที่สร้างสรรค์ในท้องถิ่นให้เป็นแหล่งเรียนรู้แหล่งจัดแสดงผลงานสร้างแรงบันดาลใจในการสร้างสรรค์ศิลปะวัฒนธรรมประเพณีที่แสดงออกถึงอัตลักษณ์ของชุมชนและก็ท้องถิ่นในพื้นที่สร้างสรรค์กับเป็นแหล่งเรียนรู้ถ่ายทอดองค์ความรู้จัดแสดงและก็จำหน่ายสินค้าบริการทางวัฒนธรรมสร้างการมีส่วนร่วมของชุมชนภาคีเครือข่ายที่เกี่ยวข้องในการที่จะสร้างสรรค์งานวัฒนธรรมเพื่อยกระดับเรื่องของคุณภาพชีวิตให้กับพี่น้องประชาชนนั่นเองค่ะ